ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะทุกคนแม่กุ้งกำลังจะพาดีไซน์ไปส่งที่โรงเรียนนะคะ หลังจากที่ดีไซน์ไม่สบายเนาะไปนอนโรงพยาบาลมานะคะ แล้วก็ขาดเรียนไปเป็นอาทิตย์เลยนะหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนะ วันนี้ดีไซน์อยากไปเรียนนะคะ ทุกคนอยากไปโรงเรียนนะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะอะจะไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็พอดีว่ายาเนี่ยก็คือเหลือแค่ยาฆ่าเชื้ออย่างเดียวที่ต้องกินเนาะก็เลยวันนี้โอเค วันนี้ไปได้นะไหนดูซิไม่ได้ไปโรงเรียนตั้งหนึ่งอาทิตย์คิดถึงเพื่อนใช่ไหม
ค่ะ
ไหนดูสิคะวันนี้ใส่ชุดอะไรไปคะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นเรียนพิเศษวันเสาร์ก็เลยใส่ชุดธรรมดาไปใช่ไหมแต่คุณครูบอกว่าห้ามใส่ยังไงนะ
โป๊
ห้ามแต่งตัวโป๊เหรอ
แล้วก็ห้ามใส่กระโปรงสั้น
ห้ามใส่กระโปรงสั้น
แล้วก็ห้ามใส่เสื้อเอวลอย
อ๋อเสื้อเอวลอยก็ห้ามโอเคนี่ดีไซน์แต่งตัวเรียบร้อยมากนะทุกคนกางเกงยีนขายาวเสื้อยืดแขนสั้นโอ้โหขอดูกระเป๋าได้ไหมอะเอาอะไรไปบ้างคะวันนี้อ่าขึ้นมาข้างบนนี่เลยไหนขอดูหน่อยอาทิตย์ที่แล้วเราดูไปแล้วนะอาทิตย์นั้นนะมาอาทิตย์นี้เรามาดูกันหูอะไรเนี่ยไหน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 ดึงออกมาทีละเนาะทีละอันได้ไหมดึงออกมาขึ้นมานิดนึง
อันนี้แม้สำรอง
แม่สำรองเผื่อขาดอ่ะ
อันนี้อาสมุดวาดรูปก็ได้ หรือสมุดทดเลข
อ๋อจดบันทึกวาดรูปทดเลขโอเค
อันนี้โทรศัพท์แล้วก็สายชาร์จแบต
โอเคเพราะว่าคุณครูจะให้เล่นตอนไหนคะ
เที่ยง
ตอนเที่ยง
แล้วก็นานมาก
เหรอเอาไปถ่าย TikTok กับเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะมีอะไรอีก
สี
สีเผื่อมีวาดรูปใช่ไหมคะ
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วมี
อ๋อ
ตัง
ตังไปซื้อขนมซื้อข้าวไว้เผื่อซื้อข้าวยังวันเสาร์ต้องซื้อข้าวทานเองนะทุกคน
ไม้บรรทัด
กับเราดินสอโอ้โหเยอะจ้าหมดยัง
กล่องดินสอ
โอ้โหกล่องดินสอเมื่อกี้เป็นสีอันนี้เป็นดินสอ
สเปรย์แอลกอฮอล์
โอเคเอาไว้ล้างมือเนาะล้างมือบ่อยๆนะคะหมดยัง
ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินชาเขียว
<laughs> เผื่อปวดท้องอะด้านข้างก็จะเป็นน้ำเนาะขวดน้ำแล้วก็มีอีกไหมด้านหน้ามีไหม
อืม
ไหนดูดิด้านหน้ามีอะไร
ทิชชู่
ทิชชู่อ้าวยังเอาวิกไปอยู่เหรอแล้วก็กบเหล่าดินสอ
ไม่มันปิดไป
อ่าอันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะเอาออกไว้บ้านเนี่ยเดี๋ยวแม่ใช้เพราะว่าแม่เป็นหวัดนะทุกคนตอนนี้นะฟังจากเสียงคะจมูกเนี่ยหมดยังหมดยัง
มาแล้ว
โอเคหมดแล้วเก็บที่เดิมไปเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงแล้วนะวันเสาร์คือไปสายได้เนาะแปดโมงถึงเก้าโมงเริ่มเรียนกี่โมงลูกวันเสาร์อะ
ไม่รู้
เก้าโมงปะหรือว่าเก้าโมงครึ่งนี่แหละ
เช็คชื่อก็ประมาณแปดโมงนี่แหละ
อ้าวงั้นก็ไม่ได้เช็คชื่อแล้วสิ
ไม่รู้
<laughs> อ่ะเก็บของก่อนบายไปเร็ว
ไปด้วย
<laughs> ไปเร็วสายไหมงงนะทุกคนพี่ดีไซน์จะไปไหนอ่ะวันนี้เป็นวันเสาร์นะพี่ดีไซน์จะไปไหนสายไหมบ๊ายบาย
บุยบุย
<laughs> เมื่อกี้สายไหมกับขาหนูไว้ใช่ไหมคะสายไหมจะไม่ให้ดีไซน์ไปนะทุกคนไปโรงเรียนกันนี่ถึงโรงเรียนแล้วโอ้โหไม่เห็นมีใครเลยคะดีไซน์ ฮะ ยังไงมีอยู่ ไม่ได้ หอมแก้มก่อนเจอกันตอนเย็นนะคะ อืมหอมแม่ด้วย ปากแดงเวอร์ <laughs> บ๊ายบายค่ะหนูครูมารับแล้ว บ่ายสองครึ่งแม่มารับนะคะ บ๊ายบาย นี่คุณครูมารอรับนะคะทุกคนนี่ อันนี้นะคะทุกคนแม่กุ้งก็มาส่งดีไซน์ที่โรงเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวแม่กุ้งก็จะกลับบ้านไปกินข้าวกินยานอนนะคะทุกคนเนื่องจากว่าแม่กุ้งเป็นหวัดยังไม่หายดีนะไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ